สัมผัสพลังสัมภเวสีผีเร่ร่อน ณ ช่วงเวลาหนึ่ง เมื่อชีวิตของคนเราตกต่ำ ล้มลุกคลุกคลาน อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน บางคนไม่ทันตั้งตัว รับไม่ไหว บางคนมีสติ รับได้ สู้ได้ ทนไหว แต่ไม่น้อย ก็ให้หวนคิดนึกถึงไปว่า น่าจะเป็นผลมาจากกรรม นำพาทำให้โชคชะตาเล่นงาน หมดอำนาจวาสนาบารมี สู้ไม่ได้ก็แพ้ไป สู้ไม่ไหว ชีวิตก็ไม่อาจฝืนชะตา กลับมาฟื้นคืนดังเดิม ว่ากันว่า ใครยิ่งมีวิบากกรรมมาก ก็ยิ่งสะดุดดำดิ่ง ถูกมากมหาศาล หาทางไปเจอกับแสงสว่างปลายอุโมงค์ไม่ได้เลย เรียกว่า มืดมนไปหมด ตั้งสติกันให้ดีๆ เชื่อหรือไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ ให้เร่งรีบ ทำบุญ สร้างความดี ชดเชยให้เจ้ากรรมนายเวร ใครที่มีกรรมเบาก็อาจจะคลายได้ ทุกข์ก็จะเบาบางลงไปได้ แต่กรรมหนักถึงหนักมากๆ ถ้าอาจจะรับไม่หนักเต็มที่หรือ 100% ก็ได้ เพราะด้วยกรรม ก็คือผลจากการกระทำ ในทางธรรมว่ากันว่า ถึงเรื่องที่เกี่ยวโยงศรัทธาความเชื่อ ก็หมายถึงเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อ เชื่อในสิ่งที่เป็นเหตุเป็นผล เชื่อในสิ่งที่ดีงาม การกระทำความดีไม่ตื่นเต้น ลุ่มหลง ไปตามสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ศรัทธาสี่ มีว่ากรรมศรัทธา เชื่อในเรื่องของกรรม วิบากศรัทธา เชื่อในเรื่องของผลวิบากกรรม กรรมสกตาศรัทธา เชื่อในความมีกรรมเป็นของตัว ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว และตถาคตโพธิศรัทธา เชื่อในเรื่องของปัญญาตรัสรู้ของพระตถาคต หากจะพูดกันในแง่ของวิทยาศาสตร์ ยึดโยงตามหลักเหตุและผล แน่นอนว่า ไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นมาได้ลอยๆ เช่นว่า น้ำระเหยไปก็กลายเป็นไอน้ำ กระนั้นแล้ว ก็ยังมีเรื่องราวไม่น้อย ที่วิทยาศาสตร์ก็พิสูจน์หาคำตอบไม่ได้ เช่นแม้นรู้ว่าพายุเกิดขึ้นได้อย่างไรที่ไหน แต่ก็ไม่รู้ว่า ทำไมไปเกิดตรงนั้น ต่างกับเรื่องของกรรม หากแม้ได้ศึกษากฎแห่งกรรมแล้ว จะรู้เลยว่า ไม่มีเรื่องสุ่มหรือบังเอิญ ล้วนแล้วมีเหตุมีผลทั้งสิ้น การพิสูจน์หาสาเหตุปัจจัยที่เป็น ไม่ใช่เรื่องง่าย ทำนองเดียวกันกับเรื่องการกลับชาติมาเกิด ระลึกชาติได้นั่นเอง กล่าวกันว่า การกลับชาติมาเกิดนั้น เป็นความเชื่อที่มีมาแต่โบราณแล้ว ผู้ที่ระลึกชาติได้นั้น มีน้อยเหลือเกิน และเกิดขึ้นได้เป็นกรณีพิเศษเท่านั้น ด้วยเพราะส่วนใหญ่จะลืมชาติภพในอดีตไปกันหมด เรื่องลี้ลับอาถรรพ์ปริศนาทั่วโลก มีผู้โพสต์เอาไว้ถึงความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า เป็นความเชื่อส่วนบุคคล และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ กล่าวถึงการจำอดีตชาติได้ หมายถึงการที่สามารถจำอดีตชาติได้ด้วยความทรงจำปกติ โดยที่ไม่ต้องใช้วิธีการใดๆ เพื่อให้ได้มาถึงความทรงจำเลย ไม่ว่าจะเป็นการสะกดจิตหรือวิธีอื่นๆ ขณะที่การระลึกชาติได้นั้น หมายถึงการได้มาซึ่งความทรงจำในอดีต โดยการใช้วิธีการใดๆก็ตาม เพื่อให้ได้มา อาจจะด้วยกระแสการฝึกฝนจิต ฝึกฝนสมาธิ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น การระลึกชาติได้ ไม่ได้มาด้วยความทรงจำแบบปกติโดยทั่วไป น่าสนใจว่านักวิทยาศาสตร์ นักจิตวิทยาไม่น้อย ยอมรับและเชื่อเกี่ยวกับเรื่องการระลึกชาติ และยังคงเดินหน้าหาคำตอบที่เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้อย่างชัดเจนอยู่อย่างต่อเนื่อง เชื่อมโยงถึงอีกเรื่อง การสัมผัสในสิ่งที่มองไม่เห็น อาจจะด้วยความรู้สึกบางอย่าง หรือเห็นอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะความเชื่อเกี่ยวกับผีเร่ร่อน วิญญาณสัมภเวสี แน่นอนว่าผีเหล่านี้มีฤทธิ์อยู่พอสมควร และจะกล่าวได้ว่า มาดีก็ดีไป แต่ถ้ามาร้ายก็เป็นผลร้ายกับมนุษย์ที่ประสบพบเจอนั้นได้ ประสบการณ์หนึ่งจากคนใกล้ตัว ไปทำบุญที่วัดแห่งหนึ่ง อำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรี หลังจากเสร็จการรับศีลรับพรแล้ว ระหว่างที่ลงจากศาลา นำน้ำที่รดกรวดมารดที่โคนต้นไม้ใหญ่ ตามความเชื่อศรัทธาที่มีมาแต่โบราณ ในเรื่องการแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลแก่ผู้ที่ล่วงลับ ก็ปรากฏว่าอาการแปลกๆ เมื่อรู้สึกว่าหนักบ่า หนักคอ อย่างกระทันหัน เหมือนแบกอะไรไว้หลายสิบกิโลกรัม เหตุการณ์นี้อยู่ในบรรยากาศใต้ต้นตะเคียนใหญ่ที่มีศาลตั้งอยู่อย่างเข้มขลัง สะท้อนถึงแรงศรัทธาที่มีอยู่อย่างไม่น้อยนี่เอง ทำให้ต้องคิด รู้สึกได้ว่าเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาแน่ๆ เข้าใจว่าอาจจะมีวิญญาณเร่ร่อน หรือสัมภเวสีมาก่อขอส่วนบุญด้วย เพราะว่าคนคนนี้ไม่ได้แค่เพิ่งเคยเจอกับเหตุการณ์ลักษณะนี้ แต่เคยเจอมาก่อนหลายครั้งแล้ว เพื่อนสนิทที่คุ้นเคยจะรู้ว่า เธอมีสัมผัสพิเศษอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะสัมผัสจากพลังสิ่งเหนือโลก เหนือธรรมชาติ ที่มักจะผ่านเข้ามาเกาะ ในว่าเพื่อขอให้แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้บ้าง กระนั้นแล้ว ผลจะออกมาได้ดีได้น้อยอย่างไรนั้น ไม่มีใครพิสูจน์ได้เช่นเดียวกัน หากแต่สิ่งที่สำคัญมีอยู่ว่า ครั้งที่เจอทุกครั้งจะสวดมนต์ตั้งจิตอธิษฐาน หรือมีโอกาสจะไปทำบุญ แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ ที่น่าแปลก เพียงแค่ตั้งจิตอธิษฐานสวดมนต์เพียงเท่านี้ สิ่งหนักๆที่แบกเอาไว้ ก็ค่อยๆผ่อนคลายลงไปได้ รู้สึกเบาตัวขึ้นมาอย่างปาฏิหาริย์เลยทีเดียว เชื่อมโยงศรัทธาความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องนี้ บางคนเชื่อมต่อถึงผีเร่ร่อน ก็ได้นำมาไปสู่การทำพิธีบูชานับถือ ทำนองฝากผีฝากไข้ ให้ดลบันดาลมาทายทักในเรื่องต่างๆล่วงหน้า ไม่น้อยก็อาจจะรู้สึกคิดไปเอง หลงตัวว่าเป็นคนไม่ธรรมดา มีความพิเศษอะไรอย่างเหนือธรรมชาติ ติดต่อเทพได้ ติดต่อกับอาจารย์ต่างๆได้ แลกกับสิ่งต่างๆตอบแทนด้วยศรัทธาและเครื่องเซ่น กระนั้นแล้วก็มีความเชื่อที่เหนือไปกว่านั้น กล่าวคือ ระดับของพลังงานเทพชั้นสูงนั้น ไม่อาจจะติดต่อกับมนุษย์ได้ง่ายๆ ด้วยเหตุผลของกรรม คลื่นที่แตกต่าง ศรัทธาที่นำมาซึ่งปาฏิหาริย์ เชื่อหรือไม่เชื่อ โปรดอย่าลบหลู่